และตรอกตรงนี้นะครับ เรียกว่า Hosier Lane นะครับ กำแพงแถวนี้ก็คือเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะแกล้งๆแล้วกันนะครับว่าไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกมาก่อน สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเลยนะครับ ในช่อง RambleBenz นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยแน่นอนครับด้านหลังคือที่ไหนครับเมลเบิร์นนั่นเอง <laughs> นะครับก็หลังสอบเสร็จนะฮะเครียดมาก แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยนะฮะก็แผนเที่ยวก็หลวมมากครับ เพราะว่าก็ตั้งใจอยากจะพักผ่อนนะฮะก็เหนื่อยฮะเรียนเหนื่อยมากนี่ครับก็ตอนนี้ผมกำลังเดินเที่ยวเล่นที่บริเวณแม่น้ำ Yarra เนาะก็เดินไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาถึงที่นี่เนี่ยตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับแต่ว่าที่พักเนี่ยเปิดให้เช็คอินตอนบ่ายสองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องมาเดินเล่นแถวนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวรอบ่ายสองเดี๋ยวค่อยเข้าที่พักนะฮะ คือวันนี้ผมเดินทางมาจาก Sydney นะครับก็คือตื่นมาตั้งแต่ตีห้านั่นแหละแล้วก็เครื่องออกตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงในเวลา สิบโมงแล้วก็มาถึงในเมือง สิบโมงกว่าๆครับครับตีเป็นประมาณสัก สิบเอ็ดโมงแล้วกันใช้บริการ Sky Bus นะครับก็จริงๆอยากแนะนำนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวเมลเบิร์นแล้วก็ลงสนามบินแล้วเนี่ยให้ใช้บริการ Sky Bus ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงในตัวเมืองเลยนะฮะพอผมมาถึงที่สถานีที่ในเมืองแล้วเนี่ยผมก็ฝากกระเป๋าสัมภาระของผมนะครับว่าผมยังเข้าห้องไม่ได้มันต้องเช็คอินบ่ายสองนะผมมาถึง สิบเอ็ดโมงมันก็เลยต้อง ฝากกระเป๋าก่อนก็จะมีจุดบริการฝากกระเป๋านะครับก็เพียงแค่ สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญสำหรับสามชั่วโมงถือว่าก็เป็นราคาที่โอเคนะครับไม่ได้แพงมากก็แนะนำเนาะ สำหรับใครที่มาแล้วยังไม่ได้เช็คอินอย่างผมก็อันนี้ก็เป็นถือเป็นวิธีที่ดีนะครับ เรียบร้อยนะครับเข้าไปเซเว่นไปซื้อ Myki Card สำหรับเดินทางในเมลเบิร์น นะครับ ตรงนั้นมีทัวร์เฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์กำลังจะขึ้นตรงนี้ ด้านหลังเห็นไหมฮะ นี่มี Sea Life ที่นี่ด้วยนะฮะ Sydney ก็มีนะครับแน่นอนครับไม่น่าจะเข้าเพราะว่าขนาด Sydney ผมก็ยังไม่เข้าเลย บรรยากาศนะครับทางเดินที่อยู่ริมแม่น้ำ Yarra นะครับที่เมลเบิร์นแห่งนี้ก็ชิลๆมากเลยครับแล้วก็ ที่นี่เนี่ยตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับเกือบเกือบเที่ยงแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด องศาครับก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ พอดีนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการเดินเที่ยวเล่นนะครับ กลางแดดแบบนี้ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับที่ว่าคนมาเที่ยวที่ Sydney เนี่ยมักจะมาถ่ายรูปสะพานนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะสะพานนี้ดังมาจากอะไรเพราะว่ามันถามว่าสวยไหมก็เฉยๆฮะ ก็ไม่รู้ว่าคนมาดูอะไรแต่ว่าก็ เนี่ยฮะ บรรยากาศสะพาน <laughs> มาดูแล้วกันเนาะ เอาจริงคือบรรยากาศก็ดีมากเหมือนกันนะฮะที่นี่ แต่อาจจะเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนไงฮะมันก็เลยแบบเดินชิลๆแล้วก็บรรยากาศอะไรมันก็ดูแบบ เออเย็นสบายหูสบายตานะฮะถามว่าถ้าเกิดบรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นที่ไทยก็คงจะไม่มองอะไรว่าสวยทั้งนั้นนะฮะเพราะว่ามันร้อนนะฮะ นี่นะครับต้นไม้บริเวณนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับจากสีเขียวเนาะ ก็ตอนนี้เป็นฤดูออทัมครับก็น่าจะเป็นฤดูที่ ใบไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเริ่มที่จะต้องร่วงลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะ ร่วงหมดแล้วนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราขึ้นสะพานตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปฝั่งในเมืองแล้วล่ะนะฮะ ตรงอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะฮะนี่ก็เป็น ซี บี ดี เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในกลางเมืองกันนะครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศดีมากครับเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะดูดิ มีลานว่างให้นั่งเด็กๆเอ่ยอะไรเอ่ยก็มานั่ง ชิมบรรยากาศ <laughs> ชิมบรรยากาศนะตากอากาศนู่นนี่นั่นนะฮะ คือจริงๆถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะจะจะมีข้อมูลอะไรจากผมเนี่ยว่าผมได้หาข้อมูลมาบอกไปไหมอะไรเงี้ยไม่ได้หานะฮะอย่างที่บอก คือคลิปเนี้ยคลิปนี้ก็คือมาเที่ยวแบบเฉยๆเลยอะ อ๋อ ตรงนี้เองนะครับ ที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะๆเนาะ โอ้โห เมื่อกี้ผมเดินมาจากทางนี้ไง ผมก็เลยไม่เห็นด้านหน้า อันนี้คือสถานี Flinders Street Station นะครับ ก็คนก็มาปักหลักถ่ายรูปตรงนี้กันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูดิ ด้านบนก็มีนะครับที่ถ่ายรูปอยู่ข้างบนเนี่ย เออ เหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในการถ่ายรูป อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์อะไรไม่รู้อีกเหมือนเดิมฮะ <laughs> โอเคฮะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่ะ ไปเรื่อยครับ วิถีชีวิตของนักท่องเที่ยว ที่ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาไว้ก่อนเลย แม้แต่นิดเดียว สำหรับรถรางหรือ tram นะครับ ที่เมลเบิร์นเนี่ย จะขึ้นฟรีนะครับสำหรับเนี่ยเห็นเห็นเขียวๆเรื่อยๆตรงนี้เนาะ อันนี้ขึ้นฟรีนะฮะ นอกนั้นก็เสียเงิน แต่ถามว่าเสียเงินเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้จริงๆ <laughs> นี่ฮะรถราง tram นั่นเองที่ขึ้นฟรีนะฮะเนี่ยเขาไม่ต้องแตะต้องอะไรเลย เห็นไหมฮะเขาก็ขึ้นไปเลย เดี๋ยวฮะรถรางมาแล้ว พอมานึกย้อนมองตัวเองนะฮะ ก็คือคิดว่า เอ๊ะทำไมที่ Sydney ไม่มีให้ขึ้นรถรางฟรีแบบนี้บ้างวะ เพราะว่าแต่ละ week นี่คือเสียเยอะ เสียเป็นหลายเลยฮะ เสียหลายบาทเลยอะ เดือนหนึ่งก็เยอะอะ ถ้ามีฟรีแบบนี้นะ สบายเลย อีกอย่างหนึ่งที่ เมลเบิร์นนะฮะ tram เขาจะมีหลายสายมาก ไม่เหมือนกับที่ Sydney ที่จะแบบมีอยู่แค่ สามสายนะฮะ ก็น่าอิจฉานิดนึง กาแฟสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นตีห้านะฮะ เพื่อมาขึ้นเครื่องนั่นเอง อันนี้เป็นมอลล์นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้า ออกเสียงไงก็ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ <laughs> เปิดแผนที่ดู Rookie Street Mall อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็จะทรงนี้เนาะ ตกแต่งสวยงามนะฮะ คล้ายๆ คิว วี บี ที่ Sydney เหมือนกันนะ ทรงนี้เนาะ ครับผมและตรอกตรงนี้นะครับ เรียกว่า Hosier Lane นะครับ ก็เป็นการเขียนภาพวาด graffiti นะฮะ เอาจริงจะมองให้เป็นศิลปะก็ศิลปะนะครับ แต่ถ้าจะมองให้ไม่ใช่ศิลปะก็ คือความสกปรก <laughs> แต่ผมจะมองเป็นศิลปะแล้วกันเนาะ เพราะว่าพอมันอยู่รวมๆกันอย่างเงี้ยมันก็เออสวยจริงๆนะ นี่ครับในตอกซอกซอยเล็กๆก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ไม่รอดนะฮะ กำแพงแถวนี้ก็คือเต็มไปหมดเลย แม้แต่เสาแต่หลักก็ไม่เว้นนะฮะ ไม่แทบจะไม่มีที่เหลือให้แบบ ให้วาดต่อแล้วนะ เราดูตรอกนี้สิฮะ แม้แต่ถังขยะก็ไม่เว้นนะฮะ <laughs> อ่ะเอาเข้าไป เนี่ย ถ้าเกิดมันปีนถึงก็คงจะแบบวาดหมดแล้วอะแต่เผอิญว่าโชคดีนะ ปีนไม่ถึง แล้วนั่นคืออะไร นั่นคือศิลปะนะฮะ ไม่ใช่รองเท้านะมันคือศิลปะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้าห้องไปตอนบ่ายสอง เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ เราควรรีบออกไปนะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกไวครับ ไม่อยากจะให้แบบ มันมืดอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชายหาดกันนะฮะ ก็เป็นชายหาด <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน ที่มันไป ลงอาบน้ำไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูครับ อีกสองนาทีสองร้อยเมตร ครับผมตอนนี้ผมก็ลงจากรถไฟแล้วครับ ก็นั่งมาจากสถานี Flinders Street นะครับ นั่งมาทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีและใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็มาถึงที่นี่ที่สถานี Brighton Beach นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง beach สักทีเดียวนะครับ เราต้องเดินไปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ใช่ที่นั่นเอง แต่ว่าเห็นหาดไกลๆแล้วทางนู้นฮะ ก็น่าจะเดินไปสักประมาณ ห้า นาที สิริรวมทั้งสิ้นใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับในการมาถึงที่นี่ และตอนนี้เราถึงหาดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ถึงจุดที่ เรากำลังจะไปนะครับ แต่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยมัน จะมีพวก อะไรนะเขาเรียกว่าโรงอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสักอย่างหนึ่งนะฮะเป็นสีสี เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงก็เดินไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้ เอาจริงตอนนี้กี่โมงวะ สี่โมง สิบห้านะครับ ก็ แสงก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องรีบเดินไปให้ถึงให้ไวที่สุดนะฮะ อ๋อที่สุด ในที่สุดเราก็มาถึงสักที <sighs> กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นครับแดด กลัวจะเป็นแดดเย็นซะอย่างนั้นเนาะ นี่ไงล่ะเป็นไง นี่แหละครับเราก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้ผม search ชื่อแล้วนะครับ ที่นี่ชื่อว่า Brighton Bathing Box นะครับ ซึ่งแปลว่า กล่องอาบน้ำ Brighton <laughs> แต่ให้แปลดีๆก็น่าจะเป็นอ่า อ่าห้องอาบน้ำนะครับ ที่นี่ คิดว่าน่าจะเคยเห็นมาจากหลายๆสื่อแล้วล่ะ อันนี้ก็ ผมมาเห็นด้วยตาตัวเองเนาะก็จริงๆ ก็เป็นตู้ไม้ธรรมดาแล้วแหละ แล้วก็มาวางเรียงกันนะฮะ แล้วก็ทาสีให้มันดูสดใสให้เข้ากับ การอยู่ริมทะเลนะฮะ เสียดายครับวันนี้มาด้วยแดดค่อนข้างเป็นแดดเย็นไปหน่อยนะฮะก็เลยใส่สีส้ม แต่อาจจะเออสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ มาดูครับ นี่สังเกตนะครับ แต่ละตู้ก็จะมีเหมือนเลขนะครับ ไม่รู้เหมือนคล้ายๆเป็นเลขทะเบียนบ้านเลยครับน้องนั้นนะฮะ อ้าววันนี้เปิดด้วยอะไรเนี่ย อ๋อเป็นบ้านส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ ก็เดินมาจนสุดแล้วนะฮะ ก็ยังคงมีแบบ นะฮะ เป็นกล่องๆแบบนี้เรียงรายไปเรื่อยๆฮะ คิดว่าน่าจะสักประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรได้เนาะที่วางเรียงๆกันไปจนแบบ ตั้งแต่แรกไปจนอันสุดท้ายอะฮะ ก็เนี่ยฮะมีประมาณนี้ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่ผมเคยเห็นใน YouTube ช่องอื่นๆเนี่ยก็เหมือนคนเยอะมาก แต่ว่า วันนี้คนน้อยฮะ ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเย็นแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง โอเคครับ ตรงนี้ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราลองไปหาที่อื่นกันต่อนะครับ แล้วเริ่มเย็นละไปหาอะไรกินดีกว่า ไปครับ ครับผมและระหว่างทางเดินไปยังรถไฟนะครับเพื่อที่จะกลับไปยังตัวเมืองนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ตก นี่ เดี๋ยวเราจะแกล้งๆแล้วกันนะครับ ว่าไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกมาก่อน เนาะไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะดูซะ นี่พระอาทิตย์ตก ที่ทะเลนะ อ่า อ่าสวยนะฮะ ไปกลับเมือง ตอนนี้อยู่ Dragon Hot Pot นะครับ และนี่คือ อาหารเย็นวันนี้ มาแล้วครับหมาล่าถังของเรา หรือ Spicy Hot Pot นะฮะ อันนี้รสหมาล่าถังนะครับ ไปกินกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงห้องแล้ว ก็ วันนี้เหนื่อยมากครับ ตัดกลับมาดื้อๆเลยเนาะจากร้านอาหาร วันนี้ตื่นแต่ตีห้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ไม่ไหวละ ตอนแรกกะว่าจะไปหาบาร์นั่งจิบเบียร์มองผู้พองคนซะหน่อยนะ แต่ว่า อ่ะโอเค วันนี้น่าจะง่อมไปหมดละ นอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าแล้วก็ไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที ยังไม่ได้แพลนนะฮะ บ๊ายบาย